อืม
ได้ลงได้ห้อยนู้นมาเร็ว เนี่ยอาจารย์นั่นแกบอกเอากันปันนี้ไม่ได้ว่ะก็เลยต้องตั้มไว้ปันนี้
เดี๋ยว
ไม่ได้ร้อนแต่ว่าพอ
เริ่มเริ่มจาก
พอคุดไอ้นี่มันหลุยนอกเลย
ทำหมดเลย
ค่ะ
เป็นเรื่องเปลกไอ้นี่ไอ้ก็หมานั่นเลยดี
เอาเอาเอาไปพรมวัวไม่ใช่ไม่ใช่ไปกินใช่ไหมคะคือเอา
อืม ไม่เรื่องกินบ่เราไม่ได้ป้านการพิสูจน์เลยเราไม่อยากอยากนั่นก็
เราเราไม่กินอ่าอ่า ค่ะเลยนะ
ถึงไปจัดในบ้านนี่กูกูเก้งกันอย่างเหมาไปเลย
ไม่ได้กิน
ตึ้งตึ้งน้ำเย็นใช่ไหมคะ
น้ำเย็นนี่น้ำ
น้ำเย็น
แต่เต้นว่าไปไปว่าไอ้เด็กไปงวนไม่ใจได้อันดี
ไม่ได้ทำดีนะ
นั่นเรียกว่าชื่อบุญ
ไม่กันน้ำเปลี่ยนไม่เจืออยู่แล้ว
ค่ะ
ปลาปลาไม่มีครับ
เนี่ยน้องมันก็ดีอะไรแต่ว่า
ไอเนี่ยคลิปเที่ยงเดียวอะตอน
เนี่ยตัวเดียวเราไป
ตอน
เย็นของเรา ถ้ามันไม่จีความลึก
ตอนเดี๋ยวเราพูดได้นะ
ใช่
เม็ดหยีกว้างเหรอคะ
ลึกความลึกความลึกความลึกนะความลึก
กว้างเท่าไรคะ เลิกกันเม็ด
กว้างนี่ประมาณ ไปติดติดนั่นเองนะมันเล่งนี่เลยว่ามันดันมาพอถึงพุทธตัวนี้เลยดีนะ
นี่เราใช้ลูกนี้เราเปิด
แต่ตอน
เออต่ำจนจนจบเลยนี่
ค่ะ เนี่ยตัวเดียวตัวเดียวรำผ่านปีเลย อ๋อนู่นป่าจะได้
ไอ้ติดอ่า เออร่วงนะ ขึ้นจังหวัดดีมากผู้ยกเทก็ได้แกกรรมการที่อยู่ตลอด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออแกอยู่ตลอดไม่อายใจมันไม่น่าจะใช่เลย นะมันก็ก็ลักษณะนะ
เพิ่งมาเกิดตอนควักลูกนิมิต บอติแต่แต่มาบอติเก้าแล้วนะ บอติเก้า
ตอนนี้ก็บอกใจนี่นี่ค่ะ อ๋อก็ไหน
ได้อ่า อ่านี่
ถ้า
เขามาจากอันนี้หมอตีเสียรถ
เนี่ย เนี่ยจะปากเลย เมเม
ร้อยอ่ะปลาตั้งกี่ร้อยองค์อ่ะสิ
เออ แต่ว่าที่จะผมว่าเอาเอาเหล็กไปใต้ตั้งตกตัวตีมัน
มัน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 เรามี
การเปลี่ยนแปลงง่าย
จ่ายจ่าย
เราก็ต้องทำให้เรียบร้อย
แต่ว่าที่กินมาเดียวไม่มีปัญหาเลย
ก็รู้แต่ก็
กินไปแล้ว
ถ้ามาก็พูดบอกกินน้ำกินได้
เดี๋ยวก็ยังมีปัญหาเลย
อ่า
ไปต้มลงในโอ่งเลยเหลืออาบน้ำก็ได้
อืม
รถนี้ก็ไม่บายก็ มาตีต้านมาเอาไปไอ้เกวนมาตักไอ้ถึงอาตีต้านแต่นี่ยังทำไม่เสร็จทีแต่แล้วแต่เลย ไม่เลยไอ้เลย ก็มันเจ็บเจ็บเจ็บเลยแบบนั้นเลย
เออใจ
คนใจกันนะ
อ่าโอเค
ไว้จะผีไปด้วยจ้ะ
เออ
ไว้จะผี
ไปทำ
ลูกที่หนึ่งอันนี้ อืม
ในบอดี้จะไม่มีน้ำร้อง
ไม่มีอ่า
มีเรื่องเลือดกินเลย มันก็จริง จริงนัดกับผู้ปั่นวิ่งเลยก้าวไอ้ไอ้คุณเมาทำความสะอาดเนี่ยว่าเรื่องนี้
ครับ
โต้เรื่อง เป็นบูธที่ราคาโต๊ะเลยแต่ว่าไม่ถึงว่าเล่หรือลงตั้มลงตั้มเลยขึ้นด้วยไหม อย่าตั้มเล็กๆคือเดี๋ยวบอกให้อาจารย์ เออใช่บูธไปได้ได้ช่วยมาได้ลืมลง
เดี๋ยวแบบบ้านเนี่ยบ้าน บ้านเนี่ย ไอ้คนเดินโยก้าเลยมาจับตัวแล้วก็อีตับเป็นแล้วก็อีรวบรักอีตุ๊กตาที่เนี่ย
เขาเรียกว่า
เรียกมา